สวัสดีค่ะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูจะมาทบทวนการเขียนตัวเลขอาราบิก แล้วก็ตัวเลขไทยนะคะ จะมาทบทวนให้เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เลข0อาราบิกนะคะ0อาราบิกให้เด็กๆเริ่มที่กะลาคว่ำนะคะ แล้วก็วิ่ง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 ลงมาใส่กะลาหงาย แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นไปใส่กะลาคว่ำนะคะ เลข0เลข1ให้เด็กๆจุดที่เส้นนะคะที่ 2 จุดขึ้นเส้นเฉียงลงเส้นตรงนะคะ พอมาเลข 2 จุดขึ้นเดินหน้าใส่กะลาคว่ำลงเส้นเฉียงเดินหน้าเลาะเส้นนะคะ เลข 3 จุดขึ้นเดินหน้าใส่กะลาคว่ำสไลเดอร์เข้าสไลเดอร์ออกวิ่งเลาะเส้นเลาะเส้นเลาะเส้นใส่กะลาหงายนะคะ ต่อมาเลข 4 จุดลงเส้นเฉียงเดินหน้าเลาะเส้นยกดินสอค่ะ แล้วก็ลงเส้นตรงนะคะ ต่อมาเลข 5 จุดลงเส้นตรงขึ้นไปใส่กะลาคว่ำชนเส้น กระโดดลงมาใส่กะลาหงายเลาะเส้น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 แบบนี้นะคะ แล้วก็เดินหน้าเลาะเส้นนะคะ ต่อมาเลข 6 นะคะ จุดขึ้น ถอยหลังใส่กะลาคว่ำลงเส้นตรง ลงมาใส่กะลาหงายเลาะเส้นเลาะเส้นเลาะเส้นแล้วขึ้นไปใส่กะลาคว่ำนะคะ เลข 6 ต่อมาเลข 7 นะคะ จุดเดินหน้าเลาะเส้นแล้วก็ลงเส้นเฉียง ต่อมาเลข 8 เริ่มตรงกลางนะคะ จุดขึ้น ถอยหลังใส่กะลาคว่ำเดินหน้าใส่กะลาหงาย เจอกันตรงกลางนะคะ ตัวสุดท้ายเลข 9 นะคะ จุดที่เส้นด้านบนสุดนะคะ จุดลง ถอยหลังขึ้นไปใส่กะลาคว่ำลงเส้นตรงเลาะเส้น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 ใส่กะลาหงายนะคะ อันนี้ก็คือจะทบทวนให้นะคะ0ถึง9อาราบิก ทีนี้เรามาดู0ถึง9ไทยบ้างนะคะ คุณครูจะไปแบบไวๆนะคะ เพราะเด็กๆเคยเขียนมาแล้วนะอ่ะ0ไทยนะคะ ใส่กะลาคว่ำวิ่ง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 ลงมาใส่กะลาหงายวิ่งวิ่งขึ้นไปใส่กะลาคว่ำเหมือนกับ0อาราบิกนะคะ เหมือนกับ0อาราบิก ทีนี้เรามาดู1ไทยบ้างนะคะ1ไทยให้จุดที่ด้านล่างของหัวนะคะ จุดขึ้น เดินหน้าขึ้นไปใส่กะลาคว่ำแล้วก็สไลเดอร์ลงมาที่จุดของคุณครูแบบนี้นะคะ1ไทย พอ2ไทยก็เริ่มที่จุดด้านล่างเหมือนกันนะคะ จุด ขึ้น เดินหน้า ขึ้นไปใส่กะลาคว่ำลูกที่ 1 กะลาคว่ำลูกที่ 2 ลงเส้นตรง ถอยหลังเลาะเส้น แล้วก็ขึ้นไปใส่หางยาวเลยบรรทัดนะคะ นี่คือเลข 2 ไทย ทีนี้มาดูเลข 3 ไทยบ้าง ก็ยังจุดที่ด้านล่างของหัวเหมือนกันนะคะ แต่เลข 3 ไทยหัวจะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ จุด ขึ้น เดินหน้า ขึ้นเส้นตรง ใส่กะลาคว่ำลูกที่ 1 ลงเส้นตรง เขียนซ้ำรอยเดิมนะคะ ใส่กะลาคว่ำลูกที่ 2 ลงเส้นตรงมาหาจุดที่คุณครูจุดให้ด้านล่างนะคะ นี่คือเลข 3 ไทย ทีนี้เรามาดูเลข 4 ไทยบ้าง เลข 4 ไทยจุดที่หัวด้านบนนะคะ ด้านบน จุด ลง เดินหน้า ลงเส้นเฉียง ซ้ำรอยไป 1 ช่อง กระโดดลงมาใส่กะลาหงาย ขึ้นเส้นตรงไปแล้วใส่เส้นโค้งเล็กน้อย แล้วก็เดินหน้าเลาะเส้นแล้วใส่หางนะคะ นี่คือเลข 4 ไทย พอเลข 5 ไทยจุดเหมือนเดิมนะคะ จุด ลง เดินหน้า ลงเส้นเฉียง ซ้ำรอยเดิมไป 1 ช่อง ลงมาใส่กะลาหงาย ขึ้นเส้นตรง ใส่เส้นโค้ง เดินหน้าเลาะเส้น กระโดดขึ้นไปแล้วถอยหลังใส่ลูก แล้วใส่หางแบบนี้นะคะ เลข 5 ไทย ต่อมาเลข 6 ไทย จุดที่หัวด้านบนนะคะ จุดที่หัวด้านบน จุด ลง เดินหน้า ลงมาใส่กะลาหงาย ขึ้นเส้นตรงไปใส่กะลาคว่ำ แล้วขึ้นเส้นเฉียงนะคะ นี่คือเลข 6 ไทย ต่อมาเลข 7 ไทยนะคะ จุดที่เส้นด้านล่าง จุด ขึ้น เดินหน้า ใส่เส้นโค้ง ใส่กะลาคว่ำลูกที่ 1 ใส่กะลาคว่ำลูกที่ 2 ลงเส้นโค้งมาหาจุดด้านล่าง แล้วใส่หางยาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ 7 ไทย ต่อมาเลข 8 ไทยนะคะ จุดที่หัวด้านบนนะคะ จุด ลง ถอยหลัง ลงเส้นตรง ใส่กะลาหงายเล็กๆ ขึ้นไปใส่กะลาคว่ำ ลงมาใส่กะลาหงายเล็กๆ ขึ้นเส้นตรง ใส่เส้นโค้ง เดินหน้าเลาะเส้นแล้วใส่หางนะคะ นี่คือเลข 8 ไทย ต่อมาเลข 9 ไทยนะคะ 9 ไทย จุด ขึ้น เดินหน้า ขึ้นเส้นเฉียง ใส่กะลาคว่ำ ลงเส้นเฉียง ซ้ำรอยเดิมขึ้นไปนะคะ แล้วใส่ภูเขาลูกที่ 2 แล้วใส่หางนะคะ นี่คือวิธีการเขียน 0 ถึง 9 ไทย ทีนี้ มาดูด้านล่างบ้างนะคะ ด้านล่างจะฝากให้ผู้ปกครองสอนเด็กๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ยาวมากๆเลยนะคะ จะให้ผู้ปกครองเป็นคนสอนต่อนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีวัวให้สวยนะคะ ให้โยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับจำนวนจุดของลูกวัวนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่สอนต่อนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเขียนตัวเลขอาราบิกแล้วก็ตัวเลขไทยเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ